ค่ะเนี่ย ประมาณสี่ห้าทุ่มละ หมาก็เพิ่งจะได้กินอาหารนะคะ พอดีว่าไอเนี่ยมันไปกัดกับตัวอื่นมาเนี่ย อันนี้เอายาให้เขากินด้วย อ่ะกินยากินยายาแก้ปวด อ่าเนี่ยยาแก้ปวดอันนี้ยา อ่าฆ่าเชื้อนะคะไอตัวนี้มันกินง่ายหน่อยค่อยยังชั่วหน่อย มันไปฟัดกับตัวอื่นมาเนาะ <laughs> เพื่อนๆนะคะที่บอกว่าเอออยากจะมีแฟนนะคะอ้าวคายคายยาทิ้งนะคะ อยากจะมีแฟนอยากจะมีคู่ชีวิตอ่ะเพื่อนๆต้องคิดดีๆนะคะว่า เออ เพื่อนๆพร้อมที่จะดูแลอีกสังขารหนึ่งหรือเปล่าเนี่ยค่ะอย่างของข้าเจ้านะคะ แค่หมาจรจัดมาอยู่ด้วยอ่ะก็รู้สึกว่าโอ้มันเป็นไอ้ภาระจริงๆนะ ก็เห็นความทุกข์ของเอ่อ ที่คำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยที่เขาสอนอะว่าการที่เราจะมี คู่ชีวิตอะเราต้อง พร้อมต้องมีวุฒิภาวะทางอารมณ์อะค่ะพร้อมที่จะร่วมทุกข์ร่วมสุขกับอีกสังขารหนึ่งนะคะเนี่ยนี่แค่หมานะคะ หมาเนี่ยเออเราจะให้เขากินข้าวกี่โมงก็ได้เพราะเขาไม่มาด่าเราเนี่ยสี่ห้าทุ่มเพิ่งได้กินข้าวอาหารเย็นชืดอาหารไม่อร่อยเขาก็ไม่มีสิทธิ์บ่นนะคะแต่ถ้าเป็นสามีเราเป็นภรรยาเราเป็นลูกเราเป็นพ่อแม่เราเป็นพี่น้องเราบางทีเราทำแบบนี้ไม่ได้นะคะอ่าอย่างหมาไอ้ไอ้ไอ้ดำเนี่ยมันโดน มันโดนกัดเนาะตั้งแต่สองวันที่แล้วอ่ะข้าเจ้าก็ต้องรีบเข้ากรุงเทพไงไม่มีเวลามาดูแล ก็ เพิ่งไปซื้อยาเพิ่งมาแบบให้เขากินได้นะให้เขากินยาไปเมื่อวันนี้เพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวแบบจะต้องเสียเงินเยอะกว่าเดิมอันนี้เสียไปสี่ร้อยห้าสิบกลัวจะเสียเป็นหลักหมื่นถ้าเขาติดเชื้อเพราะว่าโดนตรงหัวเนี่ยตอนนี้ก็เริ่มเป็นหนองเป็นอะไรเดี๋ยวก็จะต้องบีบหนองแล้วก็ทายานะคะ เออก็รู้สึกว่า บางทีอ่ะการที่เราอยู่คนเดียวได้นะคะมีงานมีเงินแล้วก็ดูแลสุขภาพแล้วก็มีเพื่อน แค่นี้ มันก็อาจจะปลอดภัยกว่าการมีคู่ชีวิตหรือเปล่านะคะเพราะว่าการที่เรามีคู่ชีวิตเนี่ยเกิดคู่ชีวิตเราเจ็บไข้ได้ป่วย <laughs> เราบอกโอ๊ย บาดเจ็บเลือดโชกเงี้ยเออฉันจะต้องรีบเข้ากรุงเทพนะฉันจะไปพบลูกค้าประกันนะเธอดูแลตัวเองก่อนแล้วกันแล้วก็ไม่ดูดำดูแดงแล้วก็กลับไปเข้ากรุงเทพแล้วก็ไปนอนแล้วก็ว่างก็ค่อยกลับมาคือถ้าเป็น คนอะเราคงทำแบบนี้ไม่ได้เห็นด้วยไหมคะดังนั้นนะคะถ้าเพื่อนๆนะคะคิดที่จะมีคู่ชีวิตนะคะ หรือบางคนเหงา อยากจะมีแฟน เพื่อนๆต้องทำการบ้านให้ดีนะ ว่าการที่เรามีแฟน แฟนเนี่ยมันก็ยังไม่เป็นสามีภรรยาก็ยังไม่เท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าเป็นสามีภรรยาใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน มันเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มากนะคะ เพราะว่าเราไม่สามารถทอดทิ้งเขาได้เหมือนหมานะคะ อืม บางทีมันอาจจะช่วยให้เพื่อนๆอ่ะหายเหงา เพื่อนๆอาจจะมีความสุขกับการใช้ชีวิตคนเดียวนะคะ อาจจะรู้สึกโหยโชคดีอ่ะ ที่แบบว่าไม่มีแฟนอ่ะ เออ มันอาจจะทำให้เพื่อนๆอ่ะมีความสุขขึ้นก็ได้นะคะ เพราะว่าเราเห็นความทุกข์จากการมีคู่แล้วไง แต่ถ้าเราไม่เห็นความทุกข์ เราก็โอ๊ยอยากมีแฟนอ่ะ อยากมีเพื่อนไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ อยากมีเพื่อนกินเพื่อนเที่ยว อยากจะไปมีเพื่อนดูหนังฟังเพลง แต่ชีวิตจริงมันไม่ใช่อย่างนั้นไง มันมีเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วย เรื่องเงินเรื่องทอง เรื่องความหิว เรื่องอะไรโอ้ยสารพัดตามมา เพราะมันเป็นมนุษย์ไง เราต้องพร้อมรับมือกับสิ่งที่ตามมาด้วย นอกจากว่าเออมีเพื่อนว่ามีเพื่อนกินข้าวดูหนังฟังเพลง เพราะว่าทำไมมนุษย์ถึงเหงา เนื่องจากธรรมชาติอะค่ะ บังคับให้เราไปหาเพื่อนหาคู่เพื่อเป็นการสืบพันธุ์ เพื่อดำรงเผ่าพันธุ์ ก็เลยทำให้มนุษย์เรามีความเหงาขึ้นมานั่นเองนะคะ